อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
หมูแดง
ว่ามา
มาวันนี้พวกเราจะไปเก็บไข่อีเวนต์กันต่อไหม
อืมได้นะได้ได้ได้เดี๋ยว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 
อะไร
และเราเคยเก็บเป็นด้วยเหรอ
ก็ต้องไปเก็บสิมังกรก็ต้องเก็บไข่มังกร มังกรให้เก็บไข่ฉลามไงล่ะ
โอเค
เออ ถามแปลกๆ
วันนี้เรามาเล่นแบบนี้ครั้งแรกครับ
แต่ผมมาเล่นแบบนี้ครั้งที่สองสามเลยนะ
วันนี้เราเล่นมาประมาณหนึ่งล้านปี
อืม ไปเหอะไปเหอะ
จะหาบางเกลดีกว่าแล้วเดี๋ยวนะปุ่มปุ่มกระต่ายตรงไหนน้องพี่บอกทีตรงไหน
เอาล่ะทุกคน ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันในแมป Dragon Adventure part ที่สองแล้ว วันนี้พวกเราจะมาหามังกรเพิ่มเติมที่ยังไม่เคยเจอ
แซคช่วยบอกหน่อยนึงได้ไหมขอถามหนึ่งปุ่มกระต่ายอยู่ตรงไหนก่อน
หาเอาเองดิ ไป
อ่า
เดี๋ยวตรงนี้มีวงด้วย เก็บเก็บก่อน
ผม
มังกรจะได้โต
ได้กลับมาแล้ว
เออน้อง
ได้กลับ
น้องกัสบอกพี่หน่อยว่าปุ่มกระต่ายอยู่ตรงไหน
ปึ๊บ
หาดูเอาเอง
ปึ๊บ
เพราะว่าผมเล่นในคอม
อ้าว ในคอมในโทรศัพท์มันไม่เหมือนกันนะ
ฉันหาไม่เจอ
เอาละฮะ ผมได้กลับมาถ่ายคลิปกับคุณแซคแล้วนะครับ ไม่ได้มานานเลย
มันมีแต่ปุ่มแดดเลยปุ่มกระต่ายมันไปไหนวะ
ฮะเดี๋ยวเราขอให้มังกรมันบินเข้าวงไปเรื่อยๆก่อน โอเค วงสุดท้าย เจ็ดร้อยเหรียญ ว้าว เดี๋ยว
ไม่มีใครบอกวงกูเลยว่าวงกระ
ซึ่งคุณอาจจะเห็นผมในลุคใหม่นะ เพราะว่า
พลาดใหม่
ผมรอคุณแซคมาเป็นพันปีแล้ว
มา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 
กว่าจะได้อัดคลิปจนผมกลายเป็นโครงกระดูกไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอันนี้ก่อน ให้มังกรมันดับก่อน
เอ๊ะแล้วเดี๋ยวนะว่าเราเอ๊ะแซคอยู่ไหนวะคุณพาผมไปหาใครหน่อยเพราะผมมาเรื่องแรก
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาการ์ดไปไหน เฮ้ย
อืม
ไปไหน อ๋อเทรด มีอะไร
อ้าว อันนี้ไม่ใช่เทรดนี่หว่า
เดี๋ยว มัน เดี๋ยวน้องมัน อันนี้มันผสมพันธุ์มังกร
เอ้ยเดี๋ยวมังกรกูไปไหนเนี่ย
หมูแดงเอาไอ้มังกรหมูแดงไปไกลมันบังหน้าจอเรามากเลย
เดี๋ยวนะทำไมผม
เอ๊ะ
โอเคผม
เทรดไม่ได้
ผมไปเล่นล่วงหน้ามา ผมก็ได้มังกร
โอ้ย
คริสต์มาสมาแล้วหนึ่งตัว แต่ว่ามัน มันเป็นเพศผู้เหมือนเดิมอ่ะ ผมได้มังกรเพศเมียน้อยมากเลย
เองบอก
แต่ไข่
เอ่อไอ้ปุ่มไอ้ปุ่มแบบกระต่ายไม่ตรงไหนหาไม่เจอ
ใจเย็นก่อนพี่ ค่อยหาก็ได้
เออใจเย็นๆใจเย็นๆ
พาพากันพากันไปกัน เปล่า
มาน้องเร็วมา
ซึ่ง
ไอสัตว์กูเอาตัวเมียแม่งกูเอาตัวผู้แม่งมา
เก็บไม่ได้อ่ะ
อะไร
อ๋อนี่ไง
อืม ไหนมังกรที่น้องจะให้พี่ตัวไหน
แบบนึงนะหา
เอาหามังกรที่คิดว่าพี่ชอบอะคิดว่าพี่ชอบชอบแบบคิดว่า ยังไงอะคิดว่าพี่ แบบชอบอะ
เอาแบบแนวไหนล่ะ
เอาแนวไหนก็ได้ที่เอ็มคิดว่าพี่ชอบอะ
ผมว่าพี่น่าจะชอบไอ้ตัวนี้นะ หาก่อน พี่เอาแบบบินหรือเอาแบบอะไร
เอาเน้นเน้นเน้นความเร็ว
ความเร็วใช่ไหม
เน้นความเร็วแล้วก็ให้เท่ๆด้วย
งั้นมีแต่ตัวนี้ สนไหมล่ะธาตุไม้ไอ้ธาตุไม้
เอ่อ ธาตุใบไม้ว่ะ
เห็นไม่เนี่ย
เฮ้ยยังไม่เคยมีธาตุใบไม้นะตัวนี้เพิ่งอายุสามขวบเพศผู้อีกแล้วอยากได้เพศเมีย
โอ้ยเทพเมียก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะพี่
โอ้โห
เฮ้ยเพิ่ง มีของขวัญมีของขวัญมีของขวัญ
อะไรอะไรอะไรเอามาดูเอามาดู
นี่
ทุกคนนะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะเทรดกับ น้องเขาก่อนว่าน้องเขาจะให้อะไรผม หาเนื้อ เนื้อพันก้อนเลยเหรอ
เอาผมมีเป็นหมื่นนะพี่
ว้า
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งอันนี้ของขวัญอีกอันหนึ่งเห็นมันเต็มกระเป๋า ไข่โลกที่ เอ่อเลเวลแปดถึงเก้ามั้งจำไม่ได้
อ่า
อืมเอาไปห้าใบเลย
อ่ะ แถม
โอ้ยน้ำยาเปลี่ยนสีโอเคเลยอ่ะ
โอเคขอบคุณมากน้อง
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปเราจะไปไหนกันก่อนดี
เดี๋ยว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  ตัวไหนนะที่น้องเขาให้มานี่ไง ไหนลองดูดิธาตุใบไม้ด้วย ส่วนใหญ่อะที่พี่มีมีแต่ธาตุน้ำอะธาตุไฟไม่ค่อยมีเลย
เฮ้ยตัวเองสองตัวเนี่ยมันอะไรนะเออมังกรนี่มันมันเอาพาดจากไหนบ้างบอกมาหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันนกนี่ว่ะ ไม่ใช่มังกรแล้ว
มังกรนกแก้ว
ไปพี่
เฮ้ยอย่างเท่
อ่ะไปไหนไปไหนกัน
โคตรเท่โอ้ย
เฮ้ยไปไหนกันบอก
ไหนลองพ่นพ่นพ่นดิ
แต่จะพ่นไปกู
อ๋อ พ่นพ่นเป็นใบไม้อีกโคตรชอบ
ลองบินพี่ลองบินแล้วก็
โอ้ยพ่นเป็นใบไม้
ลองบินแล้วก็พุ่งดูพี่โคตรเร็วอ่ะ บินไป
อู้เร็วจริง อู้นี่เร็วจริง อู้อู้อู้อะไรนะ วงอันนี้อีกแล้วโอเคเข้าหน่อย
เข้าไปแล้วเราก็ไปกัน ไปโลกตรงนู้นเนาะ
ไปไหนน้องให้ไปไหน
มาเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งต่อก่อนจอดก่อนจอดจอดเบรก
ไปนึงไปนึงขอเข้าวงอันนี้ไปเรื่อยๆก่อน
ทำไมผมไม่เห็นได้เลยเลยวะ
โอ้
อันนี้พี่อยู่โลกไหนนะเนี่ย
อันนี้เพิ่งเพิ่งจะเป็นลูกหนึ่งอยู่แต่ว่าถ้าไปจริงๆพี่ก็จะอยู่โลก เออไม่รู้ เออน่าจะอยู่เดี๋ยวไปดูก่อน โลกจริงๆที่พี่อยู่ก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าโลกห้าโลกที่ห้าโลกแปดถึงเก้าโลกโลกที่เลเวลแปดถึงเก้า
ไม่หรอ เอาดี
ใช่
ผมอยู่โอเชียนแล้วพี่
มหาสมุทรแล้วเหรอ
ใช่ เขาบอกว่าโคตรยากเลยพี่มันจะไปได้อะมันปรับใหม่อะ
โอเคแต่ตอนนี้พี่หมูแดงน่าจะยังไปโลกห้าไม่ได้เพราะเพิ่งเริ่มเล่นหมูแดงจะคำรามทำไมเนี่ย
ปากกำลังทำต้นไม้ก่อนทำกำลังทำต้นไม้อยู่
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอมาฟาร์มก่อนนะจ๊ะ
เอ้ยใครก็ได้ช่วยบอกทีว่าเก็บไข่ตรงไหนบ้าง
ไข่มันอยู่แต่ละโลกนะหมูแดง
ใช่
อะไรโลกหนึ่งอะโลกหนึ่ง
ลองหาดูอะที่ไข่มันจะเป็นสีน้ำตาลอะ
ใช่หาดูเลยหาดูเลยหมูแดงไข่มันจะเป็นสีน้ำตาลนะ
ใช่โลกแรกอะ
เดี๋ยวไปดูแป๊บว่าไข่ที่เพิ่งฟักไปมันเสร็จหรือยัง
เออใคร
ว้าว
ใครก็ได้
เสร็จยังเสร็จแล้วเสร็จแล้วดูซิได้อะไรอย่าบอกนะว่า
เรา บอก
โอเชียนนี่
เพศเมียอีก ถ้าได้เพศเมียอีกนี่โกรธนะเอ้ยถ้าได้เพศผู้อีกนี่โกรธ
อ้าว
โอ้เพศผู้อีกแล้ว
<laughs>
โอ้
ติดคำสาป
คำสาปจริงๆเลย
ว้าวโลกใต้ทะเลเป็นอย่างนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ยโอ้ยเจอไข่แล้วว่ะไปไม่ถึงไหนเลยเจอไข่แล้ว
โอ้
ทำไมต้นไม้ตรงนี้มันมีอะไรนี่
เดี๋ยวแดงหมูหมูหมู
ว้าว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 
มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
กำลังหาไข่
นี่มันแท่นบูชายันหมูแดงขึ้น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 นกแก้วเรามามาเดี๋ยวเราพาไปหาไข่
ได้อีมังกรไอเวนงอกไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเอาวันออกก่อน
ว้าวเฮ้ยได้เวลเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่เทว่าไอสัตว์ไม่ใช่เทกดมังกรตรงนี้
โอ้โหได้ได้
เราจำได้ว่าไข่มังกรจะอยู่แถวๆนี้
พวกเองพวกเองมีโหมดกระต่ายด้วยเหรอมันไม่เคยเห็นไม่หาหมูกระต่ายไม่เจอเลย
เฮ้ยเดี๋ยวติดติดติดหินติดหินเดี๋ยวเออออกนี่นี่นี่แดงไข่มังกรเดี๋ยวเราขอสู้กับไอ้พวกนี้ก่อน
เอาจริง
เก็บเลยนะ
แดงลงแดงลงไปเก็บไข่มังกรเลยเร็ว
ก็ตรงไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะ
เอาหมดแล้วติดบั๊กอีก
ร้อยเลย
เรียบร้อย
เออกูติดมาก
โอ้โคตรแรง
แป๊บนึงนะกูเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ เอ้ยเดี๋ยวค่ายพวกนี้ก่อนก็ได้ค่ายพวกนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวได้เก็บ
ไข่ในคอมเก็บเก็บ
เร็วเร็วหมูแดงเก็บเลย
เก็บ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 มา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 กดกด มันมีให้เล็ง
โอ้มันเกิดเกิดอีกแล้วไปตายดิเออ เกิดอยู่ได้เร็วหมูแดงเก็บเร็ว
ทำภารกิจอยู่
เจอแล้วครับไข่
ไม่ได้ไข่
โอเชียน
ได้ไข่ยังหมูแดงโอ้ยเกิดเยอะ
ได้ไข่แล้วได้
อืม
โอ้ยโดนปลาฉลามกัด
ได้ไข่แล้วได้ไข่แล้ว
อ่าหมูแดงกดกดกดขึ้นเกิดขึ้นนะ
ได้ไข่แล้วก็เอาไปฟัก
กดขึ้นมาหมูแดงกดขึ้นมา
กดขึ้นแล้วกดขึ้นแล้วเอ้ย ไข่มันโยนไป
ไหนหมูแดงขึ้นตรงไหนไม่เห็นขึ้นเลย
มังกรเวลสิบเหรอ
ขึ้นมังกรละมา
ไม่เราอะอยู่บนหลังมังกรตั้งนานแล้วเห็นไหม
เห็นหมูแดงเห็นหมูแดงลอยอยู่ที่เดิม
ไม่มันบั๊กมันบั๊ก skin มันโดนมันบั๊กแต่คือกูลง
อ๋อ
อย่างแรกคือลงมังกรไม่ได้
โอเคทีทีนี้หมูแดงก็ต้อง
มังกร
เข้าประตูมิติหมูแดงไป แล้วไปฟักไข่เอา
เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้เดี๋ยววันหนึ่งนะขอฝึกไดราก้อนก่อนขอ
ทำไมเห็นหมูแดงอยู่ที่เดิมวะ
ก้อน ไปแล้ววันหนึ่งมังกร
มานี่ละ เห็นหมูแดงอยู่อ้าว อ๋อหมูแดงอ้าวมาอยู่ตรงนี้ตรงไหน งั้นหมูแดงฟาร์มโลกหนึ่งไปก่อนนะเดี๋ยวเราไปโลกห้าแป๊บจะไปฟาร์ม โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะไปฟาร์มเวลให้มังกรเจ้าตัวนี้ด้วยมังกรนก ไป
มีบ้าน
โอเคไปโลกล่าสุดโลกนี้
คือเราต้องเข้าประ นะ
อ๋อโลกโลกขั้วโลกเหนือนี่เองก็ว่าโลกอะไร ขั้วโลกเหนือ
เออเราจะฟังไข่ เออพวกเองสองคนไข่กูอะ
หืม
ไข่
โอ้โห
ก็ฟักไข่ดิ
ไม่
มันต้องมีหม้อพี่
เออหมูแดงต้องมีหม้อก่อนถ้าหมูแดงมีหม้อหมูแดงฟักไข่ได้
เอตอนนี้มีหม้อตั้งนานนะ เอกไปไหนอะ
แล้วก็
หมูแดงกดที่หม้อแล้วหมูแดงก็กดเลือกไข่ที่หมูแดงเพิ่งได้มาแล้วรอเวลารอเวลาจนกว่าไข่มันจะฟักเสร็จ
กดตรงหม้อ
เป็นน้ำตาไหลไข่หาย
หืม
อะ
งั้นหมูแดงก็ต้องไปเก็บหมูแดงก็ต้องไปเก็บเอาเองแล้วแหละถ้างั้น
พี่ไปเก็บไข่
ไหล
ทำไม เออไข่มันหายวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่
หรือว่าพี่หมูแดงเก็บผิดเหรอ
ไม่ไข่อะที่เก็บได้แต่แค่ว่าไข่มันปลิวเลยอะไข่มันปลิวออกไปเลยอะ
แปลกๆแล้ว
อันนี้ก็ไม่รู้แล้วแหละ
จะต้องหาไข่ใหม่
โอเคเดี๋ยว โลกนี้อุ้ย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 กระต่ายกัดอุ้ยกระต่ายกัด แอะ อุ้ยกระต่ายกัดโคตรแรงโลกนี้
หาแรงเหรอพี่ เขาลืมไปว่ามังกรพี่ไม่ได้มีเลือดเยอะนี่หว่า
เฮ้ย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  มันไม่ใช่กระต่ายนี่หว่ามันหมีขั้วโลก ขอไข่หน่อยนะเจ้ามังกร
โอ้ยโคตรดื้อเลยตัวนี้
โอเคมังกรมาเอ้ยไม่ใช่ไม่ให้เอามังกรมาเอาไข่มังกรมา
เอ้ยเดี๋ยวปีนอะไรอะบินนี่มันมี
ไข่มังกรที่ผมให้พี่ไปก็คือไข่จากโลกนั่นแหละ
รู้แล้วรู้แล้วหน้าตาเหมือนกัน โอ้ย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 แรงโอ้ยแรงนะแรงนะ โอ้ยแรงนะ
เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ไหนดี
ตอนที่ ฟาร์มจนไปถึง โลกใหม่เลยละกัน
โอ้พี่ยากนะพี่
งั้นเอาให้พี่หมูแดงไปถึงโลกโลกสามก่อนไหม แล้วก็ค่อยเจอ
เฮ้ยเอางี้ดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมรอมังกรผมมันนะเนี่ย อะไรว่าเป็น
ตอนนี้ ตามหาไข่ไปเรื่อยๆไม่เจอไข่ไม่เจอไข่แล้ว
เจอไข่พี่
เก็บเลยเก็บเลย
คือถ้าจะเก็บไข่นี่คือแบบต้องต้องกดลิงก์ด้วยใช่ไหม
ต้องกดกดเล็งให้ถูก
ใช่ผมว่าตอนนั้นพี่หมูแดงน่าจะกดเลนไม่ถูกต้องเก็บไม่ครบไม่รู้กี่ขั้นนะ
ประมาณแปดประมาณแปดขั้นนะ
ไม่เล็งถูก ไม่เล็งถูกแต่แค่ว่า คือไข่มันหลุดไงมันหลุดอ้าวนี่ไงไข่ที่ได้แล้ว
อ่ะคราวนี้ก็ไปฟัก
เฮ้ยเจอถ้ำด้วยว่ะเฮ้ย
ใช่ไอ้พวก
เดี๋ยว
ไอ้พวกโลกแบบนั้นมันจะมีถ้ำนะ
บินก่อนบินก่อนเดี๋ยว เออน้องคือถ้าจะบินให้แบบไวที่สุดต้องกดแอดด้วยใช่ไหม
ต้องกด energy ต้องกดที่มันเป็นสายฟ้าถึงมันจะบินไว
ใช่มันจะมี ใช่ ถ้าในคอมก็กดชิปอะนะ
ชอบทำ ไม่ว่าเด
ก็นั่นเองเล่นในคอมอ่ะในโทรศัพท์มันไม่ใช่อย่างนี้ไง
เอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ ฉลองนะครับถ้าผู้ติดตามของคุณแซกนะครับครบสองร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะแจกมังกรกันนะ
แจกมังกรเท่ๆสักหนึ่งตัว
เออ ไข่มันจะฟักประมาณเอ่อประมาณ เท่าไหร่วะหกสิบยี่หกสิบห้าสิบ
ใช่
ไม่แต่ละไข่มันยังไม่เหมือนกันบางอันก็ฟักนานบางอันก็ฟักเร็ว
มา
พี่หกสิบ
อะไรว่าไข่ไข่อีเวนต์ฟังเป็นชั่วโมงอะ
ใช่ไข่อีเวนต์คริสต์มาสอ่ะหนึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าจะฟักเสร็จอ่ะโคตรนานเลย <coughs> โอเคงั้นเดี๋ยว
ไข่
ถ้ามังกรของ กัสโตแล้วผมก็จะให้ดูนะว่ามังกรตัวนั้นจะเป็นยังไง โอเค ตอนนี้พวกเราก็ มาที่โลกแรกกันเหมือนเดิม แล้วก็ดูซิมังกรของเองมีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหม
ครับ บินเร็วมากไม่เชื่อลองซ้อนมา มา ซึ่งคุณหมูแดงนะครับไปแล้วไปไหนก็ไม่รู้
ใช่ไปไหนไม่รู้
เหมือนแบตจะหมด
ใช่ โอเค
โอ้ยโอ้ยนาทิมนาทิม
บินไปดีๆดิเว้ย ตัวนี้เพศอะไร
นะ
ตัวนี้เพศอะไร
อะไร
ตัวนี้เพศอะไร ตัวนี้เพศอะไร มังกรตัวนี้ดู
อ๋อไอ้ตัวนี้พี่ได้ยินว่าตัวนี้ คืออะไร เพศผู้เพศผู้
เพศผู้ ทำไมทุกคนมันเป็นที่เขาตั้งไว้เหรอ ผมเห็นมังกรส่วนใหญ่ที่ฟักออกมาจะมีแต่เพศผู้อะเพศเมียออกยากมาก ใครรู้ก็บอกหน่อยนะว่ามันเพศเมียมันออกยากหรือยังไง หรือว่าเป็นที่ดวงหรือว่าเขาปรับอะไรหรือเปล่า ว่า
นี่นะดูชื่อมังกรผมครับโคตรเท่
ผม ใช้ผมฟักไข่มังกรไปจะยี่สิบตัวแล้วผมได้มังกรเพศเมียเพิ่มมาแค่สองตัวเนี่ยตัวนี้สองตัว
ดูนะครับชื่อชื่อมังกรผมเท่มากนะครับ
ไหนเฮ้ยเนี่ยกูคุณดูมันบูบี้ผมอะชื่อมังกรอะโอเคเอาไงต่อไงต่อไปมังกรตัวนี้
นี่นะครับ
damage เท่าไหร่
โอ้ยกากมากเวลสามเอง
โอ้งั้นลงแล้วโอเค
โอ้ยแอปเปิลแอปเปิล
โอ้แอปเปิลโตอืม
จะโตแล้ว
เย่ตัวตัวตัวเท่านี้แล้ว
ขี่ได้ไหมนะ
ขี่ได้เดี๋ยวดูก่อนระดับไหนแล้วฮะโตเต็มที่แล้วเหรอตัวเต็มที่ตัวแค่นี้
ฮะแค่นะโตเต็มที่ส่องแบบมาเนยลงไป
โอ้
เออว่าโตเต็มที่แล้วว่าทำไมตัวแค่นี้เองวะ
โอ้ไม่โตแค่นี้เอง
ไปลองบินดิ
ว่า โอ้โหแล้วพอโตความเร็วลดอีก
หืม
โคตรเกิน
หัวก็เล็กแต่สีสวยดีนะเอ้ยพี่เดี๋ยวให้ดูซาร่าผมไปเปลี่ยนสีมา
ไหนไหน
<laughs> มันตลกอ่ะ
ไหนไหนไหน
ไม่ซาร่า
โอ้โหโอ้โหคือเอ็งหามังกรให้มันตัวใหญ่ๆอย่างนี้ยังไงอะ
ไม่รู้ดิ
ทำไมมันตัวใหญ่แบบโตโตใหญ่เกินอ่ะทำไมมันอย่างนี้ได้อ่ะ ยังหายังไงอ่ะ
มันก็แล้วแต่นะพี่ แล้วแต่เมืองที่เราจะไปเจอ แต่มันมีวิธีดูอยู่นะว่าตัวไหนอะเออ อันเนี้ย ตัวไหนอะตัวใหญ่อะก็คือตัวไหนอะไอขีด ไอขีดอายุมันอะถ้าไหนอันไหนมันขึ้นยากแสดงว่าอันนั้นเลยมันเป็นตัวที่ใหญ่มาก
มันมีวิธีดูแบบชัดเจนไหมแบบไม่ต้องเลี้ยงเองอ่ะ
ๆฮะ
มีวิธีดูแบบชัดเจนไหมแบบไม่ต้องเลี้ยงเองอ่ะ คือไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องเลี้ยงก่อนเนี้ย
อืม ก็ไม่รู้ดิ
เอา
แต่ว่านะ มังกรส่วนใหญ่ตัวใหญ่ๆอ่ะ มันจะต่อให้โลกมันสูงแค่ไหนอ่ะกะอ่ะมันก็น้อยอยู่ดีเว้ย
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้ก่อนเพราะว่าผมเล่นมาตั้งสามชั่วโมงแล้วยังไม่หามังกรดีๆได้เลย
ใช่ฮะ
โอเค